มาสองแผ่นไม่เกินจริงบอกหมดเลย ดูดิแถมสิวลดลงจริงแก
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลก แต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวย จะชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตา เป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีถูกไหม ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวัน สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะเขิน ขนาดแม่ใช้เด็ดพริกสิบเม็ดยังเด็ดสิบเอ็ดเพราะเราเด็ดเกินหนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยจ้า สวยกว่านี้จะมีอีกไหม โอ้ ไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวย อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ ตัวจริงไม่ตรงปกหรอกนะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังสือ คนอื่นสวยในแอปมือถือ แต่เราน่ะหรือสวยแบบของแท้ ไผสิว่าบ้านนอกกะสร้างเฮาขึ้นชื่อว่านางฟ้านารถแห่ ไผบุรีมากันแล้วแต่โนสนโนแค่ อะตัวแม่สยาม สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวย อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวย อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวย อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้